สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ แมงงอด Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็อยู่กับ Suzuki Burgman สี่ร้อย Big Scooter จากค่าย Suzuki ที่ไม่ได้มีความน่าสนใจและจุดขายอยู่ที่ฟังก์ชันที่ทันสมัย ไม่มีชิวหน้าไฟฟ้ามาให้ ไม่มีหน้าจอเรือนไมล์สีแบบ Full Digital ไม่มีหน้าจอที่สามารถ Connect หรือเชื่อมต่อแผนที่นำทางได้ รวมถึงยังไม่มีกุญแจรีโมทหรือกุญแจ keyless มาให้ แล้ว Suzuki Burgman สี่ร้อย มีอะไรที่น่าสนใจ จุดขายของ Suzuki Burgman สี่ร้อย คืออะไร พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ
เรามาเริ่มกันด้วยข้อมูลคร่าวๆของ Suzuki Burgman สี่ร้อย กันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ดี โอ เอส ซี ระบบจุดระเบิดแบบหัวเทียนคู่ระบายความร้อนด้วยน้ำ ชุดโคมไฟคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งไฟส่องสว่างและไฟหรี่ ชุดโคมไฟหลังก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันเรียงตัวกันข้างละสี่หลอด โช้คอัพคู่ด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ล้อหน้าขนาด สิบห้า นิ้วจับคู่กับระบบเบรกแบบดิสคู่พร้อม เอ บี เอส โช้คอัพด้านหลังเดี่ยวแบบ link type ปรับ preload ได้ถึง เจ็ด ระดับ ขนาดล้อด้านหลัง สิบสาม นิ้ว จับคู่กับระบบเบรกแบบดิสเดี่ยวพร้อม เอ บี เอส กระจกด้านข้างขนาดใหญ่และแข็งแรง มองเห็นทัศนวิสัยได้อย่างชัดเจน ทั้งด้านข้างและด้านท้าย เก๊ะใส่ของด้านหน้าขนาดใหญ่ ด้านซ้ายและด้านขวา มาพร้อมกับ Power Outlet ที่ชาร์จมือถือแบบปลั๊กที่จุดบุหรี่ หน้าจอเรือนไมล์แบบไฮบริดผสมผสานระหว่างดิจิตอลและระบบเข็มแบบอนาล็อก ฟังก์ชันความปลอดภัยมาพร้อมกับระบบ Traction Control และระบบเบรกมือ ขนาดความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ สิบสาม ลิตร U-Box เก็บของใต้เบาะมีขนาด สี่สิบสอง ลิตร ต่อมาเรามาดูในส่วนของเบาะแล้วก็ท่านั่งกันบ้างนะครับ เบาะของ Suzuki Burgman สี่ร้อย ความสูงจากพื้นก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าทางวิศวกรของ Suzuki นั้นก็ออกแบบมาได้ดี และก็เป็นมิตรกับคนตัวเล็กมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ โดยส่วนสูงของผมนั้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เวลาที่ผมได้คร่อมลงไปแล้ว ฝ่าเท้าของผมก็สัมผัสพื้นได้แทบจะเต็มฝ่าเท้าเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าหากอยากจะให้เต็มฝ่าเท้าเราก็เพียงแค่ขยับก้นไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ผมมองว่าตรงนี้คนที่มีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปก็สามารถขับขี่แล้วก็ควบคุม control สำหรับ Suzuki Burgman คันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่ Suzuki Burgman สี่ร้อย ออกแบบมาได้ดีนั่นก็คือในส่วนของระยะของแฮนด์นะครับ ระยะของแฮนด์ตรงนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่พอดีพอเหมาะมากๆเลย เราไม่ต้องยื่นมือไปจับแฮนด์หรือว่าไม่ต้องก้มกันเลยทีเดียวนะครับ ระยะของแฮนด์ตรงนี้เวลาท่านั่งท่าจับผมก็รู้สึกว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายแบบ chopper หรือว่า cruiser เลยทีเดียวล่ะครับ และในส่วนของที่พักเท้านั้นนะครับ ก็มีให้เราวางเท้าได้สองระดับ ยืดแข้งยืดขาได้อย่างสบายเลยทีเดียวล่ะครับ กลับมาที่เรื่องของเบาะกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ เบาะก็ที่ผมเคยนั่งมานะครับ Suzuki Burgman สี่ร้อย ก็ทำเบาะได้ดีมากๆ มีความนุ่มแล้วก็นั่งสบาย รวมไปถึงมีพนักพิงก้นตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับระยะได้เพิ่มอีกสองระยะนะครับ การปรับก็ง่ายๆเลยนะครับ ด้านใต้เบาะตรงนี้ก็จะมีน็อตยึดอยู่นะครับ เราก็สามารถขันน็อตแล้วก็ปรับระยะตามความชอบตามความต้องการของเราได้เลยล่ะครับทุกคน และก็ในเบาะตอนหลังสำหรับคนซ้อนนะครับ การออกแบบก็มีระดับที่สูงกว่าคนขับพอสมควร ตรงนี้เวลาที่คนซ้อนนั่งลงไปแล้ว ขับออกทริปท่องเที่ยวไปด้วยกันนะครับ คนซ้อนก็จะไม่เบื่อ เพราะสามารถมองเห็นทั้งวิวด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวา คนซ้อนต้องชอบแน่นอนเลยล่ะครับ
มาในส่วนเรื่องของอารมณ์และก็ความรู้สึกกับ Suzuki Burgman สี่ร้อย กันบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้ตอนนี้ไมล์ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ เจ็ดร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ ผมก็ได้ขับออกทริปไปเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีมาแล้วประมาณ สอง รอบนะครับ ความรู้สึกก็เริ่มต้นตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับ สมรรถนะของเครื่องยนต์ก็ดีมากๆเลยนะครับ
ความเร็วที่ผมได้ใช้ในการเดินทางออกทริปท่องเที่ยวจากอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจนถึงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ก็ทำงานได้อย่าง smooth มากๆเลยนะครับ ทั้งในช่วงทางตรงยาวๆแบบนี้ รวมไปถึงขึ้นทางลาดชันในบางช่วงที่อำเภอแก่งคอยครับ ในส่วนเรื่องของ top speed นะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองนั้นมองว่าการขับรถออกทริปท่องเที่ยวนะครับ วิ่งระหว่างความเร็วที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะผมเองนั้นก็ชอบเดินทางออกทริปแบบไปเรื่อยๆ มองวิวสองข้างทางมองความสวยงามของสองข้างทางเป็นหลักนะครับทุกคน เรื่อง top speed นั้นผมก็ได้ดูข้อมูลจากเพื่อนๆที่เคยใช้งานมาในกลุ่มของ Suzuki Burgman Family หรือว่ากลุ่ม Suzuki Burgman Club Thailand ก็ได้ข้อมูลมาว่าความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงละครับ ต่อมาก็มาดูในส่วนเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับช่วงล่างและก็ระบบเบรกกันบ้างนะครับทุกคน มาเริ่มกันที่ระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนกันก่อนเลยนะครับ เส้นทางที่ออกทริปในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางที่สามารถทดสอบระบบช่วงล่างได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ถนนก็มีทุกรูปแบบ ทั้งถนนคอนกรีตแบบแข็งๆแบบนี้ รวมไปถึงถนนที่ปะถนนชำรุด แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีถนนที่ขรุขระเป็นลูกคลื่นด้วยล่ะครับ ตรงนี้ผมขอพูดในความรู้สึกสรุปโดยรวมเลยละกันนะครับ ทั้งในส่วนโช้คอัพด้านหน้าและก็โช้คอัพด้านหลัง ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าถนนเส้นนี้ก็มีทุกรูปแบบกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ ถนนที่เป็นแบบพื้นผิวแบบปะแบบซ่อม รวมไปถึงเป็นลูกคลื่นนะครับ บริเวณช่วงอำเภอแก่งคอยนะครับ ตรงนี้ความรู้สึกของผมบอกได้เลยว่าโช้คอัพกันสะเทือนของ Suzuki Burgman สี่ร้อย นั้นเป็นอะไรที่ทำมาได้ดี แล้วก็ทำงานกันอย่างสัมพันธ์กันทั้งหน้าทั้งหลัง มีความ smooth และก็นุ่มนวลมากๆ ไม่มีแรงกระแทกที่เกิดจากการกระแทกเวลาตกหลุม บอกได้เลยว่าผมชื่นชอบแล้วก็พอใจมากๆสำหรับระบบช่วงล่างของ Suzuki Burgman สี่ร้อย ต่อมาก็มาพูดกันในเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับระบบเบรกของ Suzuki Burgman สี่ร้อย กันบ้าง ซึ่งการทดสอบระบบเบรกของ Suzuki Burgman สี่ร้อย ในครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความไม่ตั้งใจหรือว่าเรียกว่าบังเอิญนั่นเองนะครับ ก็คือว่าในช่วงหนึ่งของเส้นทางนะครับ ผมก็ได้ขับตามรถไปแล้วมีรถคันหน้าเบรกกระทันหันนะครับ ผมก็ได้กำเบรกไปพร้อมกันสองข้าง ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ ก็รู้สึกว่า เอ บี เอส ได้ทำงานแล้วก็มีอาการกระตุกกระตุก แล้วตรงนี้บอกได้เลยว่าระบบเบรกของ Suzuki Burgman สี่ร้อย ก็ทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมก็ชะลอรถ แล้วก็สามารถเลี้ยวออกมาทางด้านขวาได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุละครับทุกคน แต่ว่ายังไงแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะ ระบบเบรกจะดีแค่ไหนนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับความไม่ประมาทของการขับขี่ของเราด้วยนะครับ อย่าได้มั่นใจอะไรมากจนเกินไปละครับ ทุกคนต้องตั้งสติให้ดีนะครับ เวลาขับขี่บนท้องถนนครับ
ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็มีความรู้สึกประมาณนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับ Suzuki Burgman สี่ร้อย เพราะตอนนี้ก็ยังได้ใช้รถไม่มาไม่นานมากสักเท่าไหร่นะครับ ในตอนนี้ก็รถนี่ออกมาใช้ก็ประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ถึงถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอายุการใช้งานในตอนนี้ก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าพอใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Suzuki Burgman สี่ร้อย คันนี้ มาถึงในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับ Suzuki Burgman สี่ร้อย ที่เปิดตัวมาในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั้น หลายๆคนมองว่าแพง ผมเองก็เช่นกันนะครับ แต่ถ้าหากเราได้พิจารณาทั้งในส่วนเรื่องของที่ Suzuki Burgman สี่ร้อย เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ประกอบและนำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคัน รวมไปถึงออปชันในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกและฟังก์ชันในส่วนของความปลอดภัยที่มีมาให้ ไม่ว่าจะเป็น traction control หรือว่าระบบเบรกมือที่ช่วยให้เรามั่นใจขึ้นในเวลาที่เราจอดในทางลาดชัน และนอกจากนี้ในส่วนของของแถมที่มากับตัวรถก็น่าสนใจด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันรถหายจดทะเบียนพรบที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ของแถมอื่นๆก็ยังมีมาให้ หมวกกันน็อก อาร์ ดี ที่ผ่านมาตรฐานมก.อย่างดีหนึ่งใบ ชุดกล่องเก็บสัมภาระด้านท้ายของแชส สามสิบสี่ ลิตร พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง ซึ่งราคาขายตรงนี้นั้นผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่พอดีพอเหมาะแล้วก็เหมาะสมแล้ว นอกจากนี้ราคาขายตรงนี้ของทาง Suzuki ที่เปิดตัว Burgman มา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาที่ขายแบบตรงไปตรงมา เปิดราคามาเท่าไหร่ไปวางขายที่ศูนย์ก็ขายเท่านั้น ไม่มีค่าอะไรบางอย่างที่บวกเข้ามาแบบงงงกงกง นอกจากนี้อัตราดอกเบี้ยก็น่าสนใจด้วยเช่นกัน ซึ่งในตอนนี้ดอกเบี้ยก็ปรับลดลงมาต่ำที่สุดแล้วอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เอาละครับทุกคน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปในตอนนี้กับ Suzuki Burgman สี่ร้อย ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์คันไหนที่สามารถตอบสนองความชอบความต้องการของเราได้ทุกจุด ยังไงแล้วเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เราต้องการ เลือกในสิ่งที่เราชอบให้มากที่สุด และทุกๆครั้งที่เราได้ใช้งานมัน เราจะมีความสุขกับมัน ในตอนนี้ แมงงอด Channel ก็ได้เวลาที่จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว แต่ก่อนจากกันก็ฝากไว้เช่นเคย ดูแล้วชอบ ดูแล้วดี ดูแล้วมีประโยชน์ ดูแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ แมงงอด Channel กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ